สวัสดีจ้า ขออนุญาต เสร็จธุระเร็วก็เลยมาไวนะคะ มาหมอมอยกันสิ มีคำถามเข้ามาหลังไมค์บักหลายเลย อยากจะเลือกมาตอบเป็นข้อๆนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะ ได้ยินชัดเจนไหม ใครเข้ามาแล้วเอ่ย วันนี้มาหมอยมอมามอยกันจับมามอยกันจ้า พูดกันเรื่องอะไร สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะขึ้นเลยนะ เผื่อคนมาดูย้อนหลังจะได้แบบว่าไม่ช้านะคะ บางคนก็ holiday เนาะ บางคนก็ holiday จะเลือกคำถามมาตอบเป็นข้อๆ ถ้าได้วีซ่าอยู่ในประเทศสโลวีเนียแล้วสามารถออกนอกประเทศสโลวีเนียได้เป็นระยะนานเท่าไหร่นะจ๊ะ อันนี้มีคนถามมา ก็ ประมาณว่า เดี๋ยวนะ ส่งไม่หมดเลยเนี่ย ถ้าได้ได้ใบอนุญาตแบบพำนักถาวรนะคะ ก็คือ permanent visa สามารถอยู่ออกอยู่นอกประเทศได้ไม่เกินระยะเวลา สิบสอง เดือนนะคะ แต่ถ้าวีซ่าชั่วคราวจะอยู่ได้ไม่เกิน หก เดือนนะคะ ในที่นี้ก็คือถ้ามีความจำเป็นจะต้องอยู่ ต่างประเทศหรือว่ากลับไปอยู่เมืองไทยนานออกนอกเขตเชงเก้นก็คือ จะต้องทำเรื่องยื่นเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะว่ามีความจำเป็นเหตุผลใดจะต้องพักอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยนานเกินกำหนดระยะเวลานะคะ ก็ควรสอบถามก่อนที่จะเดินทางออกนอกประเทศเนาะ เพราะเวลาเรากลับไปอยู่ไทยแล้วมันก็ มีเรื่องหลายๆอย่างบางทีอาจจะไม่ได้ มันอาจมีอะไรผิดพลาดได้ วีซ่าชั่วคราวคือหกเดือนนะคะ วีซ่า วีซ่าถาวรก็คือไม่เกินสิบสองเดือนนะคะ แนะนำให้แจ้ง ทางอำเภอก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องทำยังไง ถ้ามีความจำเป็นนะคะ เรื่องที่สอง เรื่องเงินบำนาญ อันนี้คนสนใจเนาะ ระยะเวลาในการทำงานและจ่ายภาษีสโลวีเนียเพื่อมีสิทธิ์รับเงินบำนาญ และวิธีการคำนวณ ในสโลวีเนียจะต้องมีการทำงานเสียภาษี ที่จะมีสิทธิ์รับเงินบำนาญคือ สิบห้า ปีนะคะ ต้องส่งเงินบำนาญเป็นระยะเวลา สิบห้า ปี นะคะ แต่จะไม่ได้เงินเต็มจำนวน แต่ถ้าเราส่งเงินบำนาญจนถึงครบ สี่สิบ ปีนะคะ ครบ สี่สิบ ปีหมายถึงอายุการทำงานสมมติว่าเริ่มทำงานตอนอายุ ยี่สิบ ก็คือถึง หกสิบ ก็จะได้เงินบำนาญเต็มจำนวน แล้วเงินบำนาญคิดจากอะไร เงินบำนาญคิดจาก ค่าเฉลี่ยเงินเดือนเดือนที่ดีที่สุด ยี่สิบ ตลอดระยะเวลาอายุทำงาน ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ จะเอา ยี่สิบสี่ เดือน ปีช่วงที่ดีที่สุดมาคิดคำนวณนะคะ มาคิดคำนวณ ผู้หญิงผู้ชายได้ไม่เท่ากัน ผู้ชายจะส่งอยู่ที่ สี่สิบ ปี ผู้หญิงจะอยู่ที่ สามสิบเก้า ปี อันนี้อาจเปลี่ยนไปตามกฎหมายแต่ละปีนะคะ โดยเฉลี่ยว่า อายุเกษียณตามกฎหมายในประเทศประเทศสโลวีเนียคือ หกสิบห้า ปี หากคุณทำงานและจ่ายเงินสมทบครบระยะเวลาที่กำหนดคุณจะสามารถเกษียณก่อนกำหนด เช่น กำหนดได้เช่นหลังอายุ หกสิบ ปี หากจ่ายเงินครบ สี่สิบ ปีนะคะ การคำนวณก็คือระบบนำรายได้เฉลี่ยเฉลี่ยในช่วงที่คุณทำงานและจ่ายภาษีมาพิจารณา โดยเฉพาะในช่วง ยี่สิบสี่ ปีที่ดีที่สุด การคิดเปอร์เซ็นต์ของรายได้เฉลี่ยสำหรับผู้ชาย ได้รับประมาณ ห้าสิบเจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เฉลี่ยหลังจากทำงานครบ สี่สิบ ปี สำหรับผู้หญิงได้รับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เฉลี่ยหลังทำงานครบ สี่สิบ ปี อันนี้กรณีที่เราจ่ายครบนะคะ หากคุณทำงานส่งบำนาญไม่ครบ สี่สิบ ปี เงินบำนาญก็จะลดลงตามระยะเวลาสัดส่วนปริมาณประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ต่อปีที่ขาดหายไปนะคะ สมมติว่าคนไทยมาทำงาน เอ่อ สิบห้า ปี เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นถ้าอายุการทำงาน สิบห้า ปี ก็ลดลงมาค่ะว่าเราส่งไปแล้วเท่าไหร่ก็ลดลงมา หนึ่งจุดห้า นะคะ สมมุติว่า เราเป็นผู้หญิงทำงานส่งเงินบำนาญครบ สี่สิบ ปี มีเงินเดือนเฉลี่ย ช่วงระยะเวลาที่ดีที่สุด สองพัน ยูโร ก็จะเอา สองพัน มาคูณ ยี่สิบสี่ ได้ สองหมื่น คูณด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เงินบำนาญตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ยูโรนะคะ อันนี้คิดเฉลี่ยให้ ให้ดูเห็นเป็นตัวเลขคร่าวๆว่าเราจะได้เงินที่เท่าไหร่ แล้ว แต่ละปีจะมีกฎหมายออกมาประกาศเสมอว่า เงินบำนาญขั้นต่ำปีนี้คือเท่าไหร่ เท่าไหร่ก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นนะคะคำถามต่อไปคือเงินบำนาญเราจะได้เสียภาษีไหม เงินบำนาญที่เราได้เป็นตัวเลขกลมๆออกมา บิลแต่ละเดือน มีการหักค่ะ แต่หักน้อย หักเข้าสมทบทุนต่อไปแต่ว่าหักน้อยเป็นจำนวนที่น้อยมากกว่าตอนที่เราทำงานนะคะ อันนี้คือวิธีการคิดเงินบำนาญ แล้วกรณีที่เราเป็นคนสัญชาติไทย มีผลกับการรับเงินบำนาญไหม อันนี้เราจะไม่พูดถึงประเทศอื่นนะคะ พูดในฐานะที่ตัวเองเป็นคนไทยถือสัญชาติไทย สัญชาติไทยไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการรับเงินบำนาญในประเทศสโลวีเนียนะคะ แต่มีข้อกำหนดและกฎเกณฑ์บางประการที่ต้องใช้ปฏิบัติตาม ขึ้นอยู่ประวัติการทำงานของคุณในสโลวีเนีย ข้อตกลงระหว่างประเทศซึ่งอยู่อาศัยในปัจจุบันนะคะ ประวัติการทำงาน การจ่ายเงินสมทบในสโลวีเนีย ก็คือหลักๆคิดที่เงินจ่ายสมทบนะคะ แต่ในบางกรณี เราทำงานในสโลวีเนียแล้ว เรามีเหตุต้องย้ายไปทำงานประเทศอื่นในประเทศเชงเก้น เราสามารถรวบเอาเงินที่เราจ่ายสมทบในสโลวีเนีย แล้วก็ไปยื่นต่อในประเทศอีกประเทศหนึ่งได้ในสหภาพยุโรปนะคะ รวมมาเป็นเงินบำนาญ แล้วการรับเงินบำนาญ ถ้าสมมติว่าเราทำงานจนเกษียณแล้วเราจะกลับไปอยู่ไทยเรายังสามารถรับเงินบำนาญได้ไหม ได้นะคะ คือตอนที่ทำเรื่องเกษียณ รถใครอะคือตอนที่เราทำเรื่องเกษียณ เราสามารถแจ้งได้ว่าเราจะรับงานผ่าน เออรับเงินบำนาญผ่านธนาคารสโลในธนาคารต่างประเทศอาจจะมีเสียค่าใช้จ่ายนิดหน่อย แต่ก็คือสามารถทำได้นะคะ เอ่อ อะไร อะไรอีกอะสโลวีเนียไม่ได้เชื่อมสัญชาติและสิทธิ สโลวีเนียไม่เชื่อมโยงกับกับการรับบำนาญกับสัญชาติ ซึ่งสำคัญคือคุณต้องจ่ายสมทบในระบบประกันสังคมของสโลวีเนีย หากคุณมีสถานะเป็นผู้พำนักถาวรในสโลวีเนีย คุณจะได้รับสิทธิพิเศษมากขึ้นนะคะ ก็คือถ้ามีอะไรสอบถามก็ให้ติดต่อที่ ประกันสังคมนะคะ ถ้าใครที่ทำงานครบอายุอายุเกษียณแล้วก็เห็นมีหลายคนนะคะ พี่ๆคนไทยที่มาทำงานที่นี่ ก็สามารถรับเงินบำนาญได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ติดอะไรนะคะ ทำไมเลยาบอกว่าสโลวีเนียเหมือนเป็ด ไม่สุดค่ะ จะบินก็บินไม่ได้ค่ะ เป็ดบินได้ แต่ก็บินไม่สุด อะไรอีกอะ ว่ายน้ำได้แต่ดำน้ำไม่ได้ สโลวีเนียมี สินค้าอะไร ไม้ค่ะ ฟืน อาหารพวกซาลามี่ แล้วก็อะไหล่รถยนต์นะคะ มีที่มีแหล่งท่องเที่ยวสำหรับสโลวีเนียนะคะ สโลวีเนีย สำหรับตัวชนีเองคือ เป็ดค่ะ ไม่สุดสักอย่างค่ะ บอกว่ามีแหล่งท่องเที่ยวก็คือมีประมาณว่าน้ำแร่ธรรมชาติปลามีใด ๆนะคะ แต่ก็ยังไม่ที่สุด มีชายฝั่งทะเล สิบเอ็ด กิโลเมตร ก็ยังไม่สุด เพราะคนสโลวีเนียเองก็ยังไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ เอ่อ มีอะไรอีกอะ มีไวน์ สโลวีเนียมีไวน์ดี แต่ก็ไม่สามารถจะพอส่งออก เพราะว่ามีพื้นที่ในการผลิตน้อย สโลวีเนียเหมาะกับใคร เหมาะกับวัยเกษียณค่ะ คือมีตังค์แล้วอยู่ได้ อยู่อย่างสงบ ค่าครองชีพ น่าฟัง แต่ถ้าใครคิดว่าจะแต่งงานมาอยู่สโลวีเนียใช้ชีวิต เอ่อ กิ๊บเก๋เนาะ เหมือนอยู่ในยุโรปทั่วไป สโลวีเนียไม่มีห้าง หลุยส์วิตตองนะจ๊ะ ไม่มีชาแนล ไม่มีกุชชี่นะจ๊ะ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาค่ะ เป็น เป็นภูเขา ถ้ามาอยู่ได้อยู่ในเมืองก็โอเค การไปมาสะดวก แต่ถ้า ใครที่มาอยู่ในหมู่บ้านที่แบบว่าอยู่ในภูเขา ภูเขา หุบเขา การเดินทางก็ต้องจำเป็นจะต้องมีรถยนต์นะคะ เพราะว่ารถเมล์จะเดิน เอ่อ เสียเวลาค่ะ ประเทศเล็กๆ แต่ว่าการเดินทาง ถ้าบ้านอยู่ในถิ่นที่แบบว่าไม่ใช่ในเมืองก็จะ ลำบากนิดนึงนะคะ อันนี้คือ สโลวีเนีย นะคะ สงบสุขค่ะ ปลอดภัย สะอาด ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีเนาะ สโลวีเนียมีท่าเรือค่ะ มีท่าเรือสำหรับขนส่งสินค้านะคะ แต่ก็ยังไม่สุดค่ะ เป็ดค่ะ เป็นเป็ดค่ะ อยู่แบบทำใจยอมรับนะคะ ก็มีคำถามอะไรก็ ทักเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะถ้าไม่รู้จะไปหาคำตอบมาให้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยนะคะ พูดผิดพูดติดขัดบ้างก็ขออภัย แต่ถ้าเม้นมาก็จะได้ตอบคำถามให้เลยนะ พูดคนเดียว งงๆนิดนึงนะคะ อืม ก็จะปีใหม่แล้ว ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ มีคำถามไหมเอ่ย มีอะไรอีกอะ ถามเรื่องเอกสารแต่งงานเหรอ การแต่งงานการแต่งงานนะคะ มาด้วยวีซ่าแต่งงานแนะนำว่า ให้มาแต่งงานที่นี่ค่ะ เราเตรียมเอกสารมาจากเมืองไทยแล้วมาแต่งที่นี่จะสะดวกในการขอวีซ่ามากกว่า เพราะว่า การที่เราแต่งที่ไทยแล้วขอมาด้วยวีซ่าแต่งงาน มันค่อนข้าง ยุ่งยากนิดนึง เพราะว่ามีสถานทูตสโลวีเนียในประเทศไทยนะคะ มีแค่กงสุลซึ่งก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากตรงนั้นนะคะ เอกสารที่ใช้ในการแต่งงานก็คือมีตอนที่จดทะเบียน จดทะเบียนสิ่งที่ต้องใช้ก็คือ ใบเกิด ถ้าใครไม่มีใบเกิดนะคะ ก็ขอเป็นใบรับรองเกิดติดต่อรับได้ที่อำเภอ ขอที่อำเภอ เอ่ออะไรอีก ใบโสด อันนี้ก็อำเภอ ถ้าใครเคยแต่งงานก็ใบหย่าหรือใบมรณะบัตรของสามีทุกอย่างจะต้องถูกแปลเป็นภาษาอังกฤษรับรองที่เมืองไทยเสร็จแล้ว ก็มาที่นี่ก็แปลเป็นภาษาสโลวีเนียนนะคะ แล้วก็ไปรับรองอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนเอกสารการยื่นขอวีซ่าหลังจากแต่งงานแล้วเราต้องขอวีซ่าอยู่อาศัย อันนั้นเราจะต้องใช้ใบรับรอง ประวัติอาชญากรรมจากกรมตำรวจค่ะ ใบรับรองอาชญากรรมมีอายุสามเดือนค่ะ ส่วนใบโสดก็มีอายุสามเดือนนะคะ ใครมาหาฉัน เอายายแฝดมาทำไมนี่ แป๊บหนึ่งนะคะ เอา จะมาผลักประตูฉันเพื่ออะไร แป๊บหนึ่งนะคะ Prosim. อ้าวอีนี่ Prosim.
Bom jaz naročala masažo, zdaj sem prav vse.
Ob ob štiri.
Ob treh.
Ob štiri ali ob tri?
Ob treh.
Okay.
Sem prišla prav?
Ja, ja, pridi.
Imam bo, bon imam.
Okay.
A tu je vhod, ker sem že tam iskala z one strani.
Mhm. Mhm.
Ker sem zdaj prvič tukaj.
Uh, three listening. Okay, tukaj, please. Three listen. โอเคค่ะ ขอลงไลน์นะคะ พอดีมีลูกค้ามานวดค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย